ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัสชาแนล มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ทางก็มาเลาะป่าหาเห็ดกับสาวสกลเนาะ
จ้า
ได้ข่าวว่าเห็ดออกครับพี่น้อง
<laughs>
อยู่บ่ได้ครับ ปิดร้านมาเลย มื้อนี้ก็มาที่อำเภอศรีเมืองใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พบกันในวันที่
17
17
มิถุนา 67 เด้อจ้ะ
จะได้เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเนาะ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนัสนำเด้อครับพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้ไปลุ้นๆมันๆนำกันเลยครับ
ไปจ้า
อีกแล้วครับ ดอกตูมๆงามๆเลย สอง ติดกัน สองดอกเลยเนาะ ไปครับ นี่เพิ่งเขาครับ ไปครับ เอาสาวสกล
เดี๋ยวหลงกันนะ
เดี๋ยวหลงซะ
เห็นมันอยู่ใต้ใบตอง เอ้า ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปแล้วจ้ะ
ไปครับ อันนี้เผิ้งคามครับ หรือว่าเผิ้งง่อยตอเนาะ
จ้ะ บ้านเฮาเอิ้นว่าเผิ้งคามเนาะ
แต่ป่าแต่ละหม่องเพิ่นเอิ้นครับ ต่างกันไป ไปครับ เผิ้งแดงครับ อ่ะ สาวสกล เผิ้งแดง แดงอย่างเนี้ยนี่ หาหลาย
จัก
จัก แต่ว่าสีแดงๆ
บ่จัก
<laughs> ไปครับ สาวสกล
งามเลยจ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับ ลงละดอกไปเนาะ
จ้า
พ้ออีกแล้วครับ
เราทุกคนเคลียร์ลง
ครับ สาวสกลบ่ถากก่อน ใจเย็น นี่ครับดอก
เก็บก่อนบ่
เก็บก่อนก่อน มันเวียงแห้งบ่ได้เลย
ขอโทษค่ะ
วิ่งบ่ได้ ไปครับ สาวสกล พ้อแล้วครับ มื้อนี้ ปาด ย่างมาจนพ้อเนาะ ละโงกขาวครับ เนียนๆเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ไปครับ ไข่ขาวครับ อุ้ย ดอก ดอกงามไหมเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับ อันนี้เห็ดเผิ้งแดงครับ กำลังเริ่มไหมเนาะ
จ้า ดอกงามเลยจ้ะ
ไปครับ ดอกงามเลยครับ ดอกเดียวบ่
จ้ะ
กำลังเยือนเนาะ
แม่น
ไปครับ
แม่น
สาวสกล
แมงกิน
เห็ดบดอ่อน แมงกิน เหลือแมงก็เฮากิน เก็บสารพัดเห็ดนะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เห็ดละโงกมาบ่ทันเพิ่นครับ เพิ่นมาส่องเนาะ พี่ทางนี้ก็มีเด้อครับ บักใหญ่หน่อยๆ เนาะ เผิ้งแดงครับ
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
จกมีดบ่ทันได้ กำลังมาเยือนเลยเด้
เนาะ
จ้ะ แดงน้อย ไปครับ เห็ดเผิ้งขาลายเลือดครับ
แถวนี้เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งลิโก
บ่
จ้า
บางหม่องเอิ้นขาลายเลือด บางหม่องเอิ้นลิโกเนาะ แถวบ้านบ่าวเอิ้นเห็ดเผิ้งลิโกเด้อครับ เอา ดอกหนึ่งครับ ไปครับ เห็ดเผิ้งคือเก่าแล้วครับ เผิ้งหวายหน่อย
ไป
อ่ะ เห็ดเผิ้งอีกแล้วครับ แกงแซ่บเด้ ที่ทางในเพิ่นนะครับ
อ่ะ
เก็บได้บ่ ไปครับ สาวสกล เก็บมาเลยจ้า เห็ดไข่ครับ โทรศัพท์มันให้เป็นภาพหน่วงๆ เนาะ
บ่ได้ปิดเน็ตบ่จ้า
สงสัย ไปครับ สาวสกล ม่วนเลยครับวันนี้ คนกลับมาแล้วพี่น้อง
ไว้ว่าจะบ่เอาดอกน้อยเพิ่น เว้าดังบ่ได้
บ่ได้ยินเสียงสาวสกลเนี่ย มันจะเป็นแบบแบบนี้
เว้าดังบ่ได้ คนมา อ๋อ
โอ้ย หัวหักเลย
เขี่ยสาวสกลบ่เห็น
นะครับ เอาสาวสกล โอ้ย ดอก ขาพี่น้อง
ขออนุญาต
หันดอกหน่อย มีออกดอกหนึ่งเด้อ มีอีกดอกหนึ่ง
นี่บ่
แม่น ไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง เบิ่งหมู่นี่ เบิ่งหมู่นี่ นี่ เผิ้งแดงครับ แดงขาลายเนาะ ไม่แดงหน่อยบ่
จักจะขาหยัง
จะเป็นขาหยังครับ
บ่ฮู้จัก
แต่เบิ่งให้เป็นเผิ้งแดงหน่อยนะครับ
รู้จักแต่ว่าเผิ้งแดง
พู้นนะ พี่ดอกหนึ่งครับ
มีอ้วนเลย
ขาเนาะ บุกเลย นะครับ เอาสาวสกล ตัดขาเลย มา
เนาะ
จ้ะ ที่มีเสือนี่มันเหลืออะไร ไปครับ เอาสาวสกล อุ้ย พี่น้อง พี่ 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 แฮงเคลียร์ขึ้นมาแฮงดอกหน่อยเพิ่นยังโผล่หลาย
สิได้ถมไว้เนาะเอาแล้วเดี๋ยว
ถมไว้ แหม พี่ดอกหนึ่งครับ บ่าวโจบ่เห็นเด้ ก็เป็นเหยียบ
บ่
พี่ครับ ขา
โอ้น่ะ ดอกน้อยเพิ่น อ้วนเลยจ้ะ
พี่ครับ พี่น้อง เบิ่งได้ไปใหม่นี่บัดนี้ โอ้
นี่ไปจิ้มๆ เลยนี่
เสือน้อยๆ เสือเพิ่นเดินหลายเลยครับ
แม่นจ้ะ เฮาสิได้ถมเพิ่นไว้เนาะ
จ้ะ พี่ครับ
เพิ่นจะยังเก็บแหละ
เห็ดละโงกบ่าวบ่ทันเพิ่นปานใดเนาะ บ่าวโจกับสาวสกลบ่ทันเพิ่นปานใดครับ
เฮาก็มาแบบซุ่มๆ เนาะ
เนาะจ้ะ เฮามาจอบหลายเทื่อมันบ่ออก บ่ามามื้อนี้เห็นเพิ่นขายเนาะ ก็เลยแวะถามเบิ่งครับ
จ้ะ
บ่ได้ถามเพิ่นซื่อๆ เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสาวสกลสิย่างไปทางพุ้นเด้อ สิอ้อมไปทางพุ้น งาม
อุ้ย เบิ่งดอกน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย พุ้น ส่ำหัวไม้ไฟแช็ก หัวไม้ขีดน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกหนึ่งครับ ดอกบานก็มีเด้อครับ
ได้อยู่เด้อ
ไปครับ สาวสกล แม่มาเห็นหัวแดงๆ พี่น้อง
งามคักเนาะ
คือกินแบ่งขาไปหน่อยหนึ่งเด้อครับ แต่ว่ายังแกงแซ่บไปเนาะ
จ้า
แล้วดีๆ เห็ดฝนบ่ตกใส่สองสามมื้อนี่บ่ เพิ่นก็ออกเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับ เอ้า ไต่เป่าแนวเดียว <laughs> ท่านบอกเป็นหมู่อีกเนาะ บอกเป็นหมู่คือหวานม่วนๆ เด้อพี่น้อง ไปครับ อุ้ย พี่น้อง พออีกแล้ว ขานะ
ขาเป็นขา ขาเป็นขา ครับ อุ้ย อุ้ย งามแฮง
แม่นเขากิ่งลูกไปทับพะนะ ลูกอิหยังก่อน
ตุ๊กตาลิงลูกเหรอ
บ่ ลูกบ่ลิง ไปครับ เอา สาวสกล เห็ดหาดครับ
งาม
ไปจุ่มเลย โอ้ สี
ไป
ไปครับ ครับ ได้เวลาที่บ่าวโจนัสสิพาไปพี่น้องออกจากป่าเด้อครับ นี่ผลงานที่เฮาได้มื้อนี้ครับผม เป็นเห็ดรวมๆ เนาะครับเนาะ เห็ดเผิ้งแดงครับ เห็ดละโงก เห็ดไข่เนาะครับเนาะ แล้วก็เห็ดเผิ้งหลายๆ ชนิดครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม จะได้เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวโจนัสนำเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโจนัสขอตัวลาไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ